โอเคครับ วันนี้เราจะมา เล่นเกม Contra กันนะครับ Contra ครับ เป็นเกมในตำนานนะครับ วันนี้ จะมาดูว่ามัน จะสนุก อ้าวเหี้ย3ชีวิต ไม่เอาครับ ไม่เอา เอาใหม่ ผมมีสูตรนะครับ ทำให้มันเป็น 30 ชีวิตนะครับ โอเค ได้ละ 30 ชีวิต มา เราจะมาลุยมัน โอเค ไปแล้วครับ ยิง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 แม่งเลยครับ เรา 30 ชีวิต ไม่ต้องกลัวอะไร ฮึบฮึบ อิชอิช มึงว่ามันจะโดนวะ อะไรเนี่ย โอ้ เป็นปืน M อะไร ไม่รู้ เอาก่อน ไปละ ยิงอย่างเดียวครับ โอ้ มาเยอะเลย ชิบหาย อมตะ อมตะ กู 30 ชีวิต มา มา มึงเข้ามา เข้ามา เอาสะพานเหี้ย ระเบิดได้ไงวะ กูไม่ได้ยิงเลย ปืนเหรอ ปืนเหรอ โอ้ ชิบหาย ไม่เป็นไรครับ เรามี 30 ชีวิต ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ อ้าว เหี้ย ตายละ ไปไหม มึงอยู่นี่เหรอ มึง อ้าว ไอ้สัตว์ ตาย มึง ไม่รู้กูเป็นใครเหรอ นี่ไง ไม่ได้กิน ฮึบ ฮึบ ลงมาครับ เห็นสัญลักษณ์ปืนครับ ปืน F อ้าว แล้วกูจะโดดยังไงเนี่ย กลับก็ไม่ได้ ฮึบ หลบ หลบลูกกระสุนมัน ไปแล้วไม่เอาแม่งแล้วปืน ไปอย่างเดียวครับผม สัตว์ โอ้เก่งเหรอ มึงเก่งเหรอ ไอ้พวกนี้มันแบกเป้อะไรไม่รู้ครับ เอาปืน เอาไอ้สัตว์ มาเลยกูเป็นอมตะ อมตะ อมตะ สัตว์ เยอะนะมึง ยิงแม่ง ยิงอย่างเดียว ยิงเอาปืนมาครับ ปืน S โอ้ ปืนในตำนานเลยครับ ปืนตัวนี้ ดูลูกกระสุน ดูลูกกระสุน เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ยิง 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 ปืน L เอาไหมพี่น้อง โอ้โห ไม่ได้สักอัน ไม่ได้ก็ไม่เอาครับ ไม่ง้อ ทำไมกู 30 ชีวิตไง ไอ้สัตว์ เอ้า เฮีย กูก็ต้องได้เก็บปืนใหม่ดิ เฮีย ตายอีกแล้ว ไปต่อครับ ไม่สนละ เอา ไอ้เหี้ย โดดแค่นี้ก็ไม่ได้เหรอ โอ้ ตอนนี้กูเหลือกี่ชีวิตเนี่ย ยิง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  โดดมาเหรอ มึงโดดมาเหรอ มึงไม่เห็นเหรอ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไม่สนละ ไปแล้วครับ เอาเหี้ยอะไรเนี่ย หัวหน้าใหญ่แล้วครับ เอาเหี้ยตาย แล้วกูจะสู้มันไหวไหมเนี่ย สัส แตกไปหนึ่งครับ นี่กูเป็นใคร อ้าวไม่โดน อ๋อต้องลงไปยิงหัวใจมัน เห็นไหมครับที่มันกระพริบอยู่เนี่ย ตายแล้วกู ตายแล้ว โอ้มันจะโหดไปไหนเนี่ยเกมบ้าเนี่ย ตายอีกแล้ว ยิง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  โอ้ตอนไหนมันจะตายเนี่ย โหดไปไหม แล้วกูจะผ่านไหมเนี่ย ต้องไปยิงตรงนี้ค่อยโดนอ้าวไม่โดนอีก ต้องให้กูไปยืนอยู่ไหนเนี่ย ก็โดนอีกไม่โดนแล้วโดนละ อ๋อต้องยิงที่ปืนมันใช่ไหม เออนี่ไงแตกไปแล้วหนึ่ง แตกไปแล้วสอง เหลือนี่ กระพริบเหรอมันกระพริบได้ นอนยิงแม่งเลย ไงล่ะไงล่ะเก๋าเก๋ามึงดูขนาดกูคนเดียว ไปแล้วพี่น้อง โอ้โห จาก30เหลือ17นี่กูใช้ไปตั้ง เท่าไหร่เนี่ย13ใช่ไหม อ๋อตายอีกแล้ว โดดอยู่นั่นแหละโดดอยู่นั่นแหละ ยิงโอ้กระจอกมากแค่นี้นะ เด้อ เอายังมีอีกเหรอ เอาเหี้ยตาย ออกมาไม่บอกกูเลย สัตว์เอาตายแล้ว กระโดดได้ไหมเนี่ยกระโดดได้เว้ย ยิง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  เฮ้ยกูได้ปืนแล้วเอาเหี้ยได้ปืนก็ตายเลย ได้ปืนอะไรได้ปืนอะไร ตึ๊ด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  เอาไงสัตว์นึกว่าจะเก่งเด้อ มาโอ้มันให้กูเดินเลยลืม ครับ17ชีวิตกูตอนนี้เหลือถึง10ไหมเนี่ย ยิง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 ออกมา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 โอ้มีระเบิดด้วยมีระเบิดกูก็กระโดดดี กระโดดดีครับ กระโดด กระโดด มีปาระเบิดปาระเบิดปาระเบิด ปาระเบิดตรงนี้ แฮ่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 กูเริ่มเป็นละ กูเริ่มเก่งละไม่รู้จักกูแล้วสัก นั่นไงโดดไปโดดมาโดนปืนตายครับ ยิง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 โอ้โหมึงจะ ถึกไปไหนเนี่ย กูต้องออกจอกเกาะใช่ไหมเนี่ย เอาไม่เป็นไรเฮ้ย หรือว่ามันต้องยิงข้างๆก่อน จริงๆแหละ มานั่นไง ก็มายิงตรงกลาง แหมกูนี่ไม่รู้เรื่องเลยยิงรัวเลยฮะ ปืนบ้าอะไรเนี่ยไม่แรง เอ้าไม่แตกโอ้มันให้นอนยิง โอ้ มีหน้า กูก็โง่อยู่ตั้งนาน อะไรอีกเนี่ยโอ้อะไร มึงจะฟังก์ชันเยอะไปไหนเนี่ย ตรงนี้กระโดดไม่ได้อ้าว นี่ไงนั่นไงนั่นไงมึงรู้ไหมกูเป็นใคร โอ้โห มึงจะ30ชีวิตกูนี่จะหมดแล้วนะเนี่ย ตายแล้ว ถ้ากูมี2คนนะป่านนี้กูผ่านละ เฮ้ยปืน โอ้ยปืนมาแล้วปืนโอ้โหปืนอะไรเนี่ยปืน F ได้แป๊บเดียว ตายละ ไม่ละ ตายอีกแล้ว เอาชิบหายเหลือ2เหลือ1กูจะผ่านไหมเนี่ย เอาผ่านครับ เหลือชีวิตเดียวแม่งผ่าน อะไรอีกไอ้สัส ตายชีวิตสุดท้ายแล้วกู เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไอ้ดวงกำลังมา ชิบหาย โอ้พระเจ้าเกมโอเวอร์